พี่น้องสิมาเฮ็ดอ่อมบอน มื้อนี้อ่อมบอนแบบ บอนที่จะอ่อมพี่น้อง ข้าวเบื่อ มีข้าวเบื่อนำ ตำข้าวเบื่อ
ใส่ไม่หลายแต่มันสิเสียน่ะลิ้น
พี่น้องเอ้ยพี่ อ่อมใส่หนัง ใส่หนัง
ขนาดนี้ล่าหยังอยู่นะ
ใส่หนังงัวเด้พี่น้องเอ้ยนี่นะ แซ่บๆพี่
มักหนังหยังก็ใส่มักแซ่บหยังก็ใส่หมดเลย
นี่ หนังงัวกระดูกหมูก็ได้พี่น้อง มักอันใดใส่อันนั้นเด้อนี่ น้ำยะนางยะนางสดๆเขียวๆ
ตีนหมูซื้อเฮ็ดซื้อมาส่วนบ่กินได้อนี่
อืม มันฟดๆจั่งซี้เนาะ เบิ่งเขียวใบยะนางสด
ยายนางบดไว้แตะกี้เด้
ๆอ่อมบอนแบบเท่าใดโต
จักแล้วอ้อมแบบข่อยอ้อมนี่แหล้ว
โตละอ่อมบอนแซ่บเลยพี่น้อง
เอามีหยังคนแม่มีปลาแดกแต่แม่นั่น่เอาเลย
นี ใส่ปลาแดกลงไป ปลาแดกโตละเฮ็ดเองหอมพี่น้อง ก็เขาเรียกมีข่านำนะพี่น้อง โตละใส่ข่า
ใส่ข่าใส่หัวเครื่องหอมจากใส่หยังใส่ไปหมดนี่ล่ะใบมะกรูดคันมันสุกเลยให้น้ำลงหน่อยหนึ่งจั่งสินั่นซีมมันใส่แบบนี้
หลังจากนั้นก็เอาบอนมาใส่พี่น้อง เราใส่ข้าวเบื่อนำหลังบ่โต
ใส่ข้าวเบื่อตามบาดนี้ข้าวเบื่อมันบ่ยากนะอีปีก็ซื้ออั่นแม่มาถูเรือนมาให้มาได้
พี่น้องเอ้ย อ่อมบอน คนลาวในเม
อ้อมบอน
คนลาวในอเมริกาก็กินอาหารลาวอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นสิกินแต่อาหารอเมริกาเด้
อ้อมบอนอยู่เมืองอันนี้บ่แม่นอ้อมบอนอ้อมซี้นอ้อมหนังเป็นจั่งใด
นี่พี่น้อง หลังจากนั้นก็ข้าวเบื่อลงไป
บ่สั่นล่ะอือใส่ข้าวเบื่อก็ได้
ข้าวเบื่อก็ตำขิงไคใส่หอมหัวแดงผู้ใดมักก็ใส่อันใดก็แล้วแต่
เอาใบมะกรูดมาให้แหน่
หลังจากนั้น
อยู่ในตู้เย็น
ก็สิไปเอาใบมะเขือมาใส่
กล้วยมาให้ข้อย
หลังจากนั้นก็มาใส่นะพี่น้อง ใส่ใบขี้หูด ต้องมาคนเด้ออย่ามันติดอันนั้นนะ เราใส่ข้าวเบื่อลงไป
คนแล้วบ่คนสิได้
เพื่อนแจ้งยังไง
บอน อ่อมบอน อ่อมซี้น
โอ
บ่แม่นอ่อมบอน
้ออมสินคักเด้นะออมสินเนี่ย
ซี้นหลายกว่าบอนพี่น้อง
โอ้ขาหมูนิดหน่อยเนาะ ขาหมูแซ่บๆนะพี่น้องเด้อเนี่ยนะ
ต้องคนมันพี่น้อง เพื่อให้ข้าวเบื่อมันสุกก่อน
คนย้านแต่นั้นติดเด้ย้านข้าวเบื่อติดเด้
มันก็จะ
คนมันสุกลงลงก็หม้อ
โอ้ใส่ใบขี้หูดพร้อมเด้อนะ
ไฟนี่เอาส่ำนี้เลยบ่โตหรือว่าเอาขึ้นอีก
ย้านติดหม้อเจ้าเด้เอาขึ้นอีกก็ได้หั่นบ่ต้องคนเด้อสิติด
ต้องคนพี่น้องบ่คนบ่ได้มันสิติดหม้อ
จ้ะ
โอ้ใส่ข้าวเบื่อต้องคนบ่
อืม ต้องคนนี่แหละชีวิตเมกคนลาวอยู่ในอเมริกาอาหารลาวพี่น้อง
โอ้หอมตัวนี้เนาะสมชื่อสูตรแซ่บเด้อสูตรเด็ดเด้อ
กินแบบ
ใส่หยังแหน่ล่ะแกงแหน่ล่ะ
อ่ามีซี้นมีข่ามีขิงไคมีข้าวเบื่อมีปลาแดกมีใบขี้หูดแล้วก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องบอนนี่ก่อนตู้เราสิมาใส่เรามานึ่งก่อนเด้พี่น้อง
โอ้มันนึ่งเอามันคายเพื่อ
นึ่งเอาน้ำเอาน้ำอันนั้นมันออกเด้อ
น้ำคั้นออกบ่
อืม
มาบีบมานวดบ่
นึ่งเอาน้ำคั้น
นี่แกงบอนเนี่ยโอ้ใส่พริกลงไปนี่แซ่บเด้เนาะ
อืมแต่ว่าตู้
กินได้ไปซิมได้ไปนี่
ตู้ก็ชิมแล้ว
ซิมเบิ่งได้แหมเป็นจั่งใด
จะน้อยก่อน
นี่โอ้หอม
อาหารที่แบบว่ามันยากเลยพี่น้องเนี่ย
โอ้มันก็แซ่บตั่วมันหอมเนาะ
หอมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอยู่บ้านลินหั่นอ่าจะเป็นแบบว่าลำเผือก
หือ
ลำลำเผือกลำมันนี่นะลำมัน
มาแกงได้บ่
มาออมลำมันอยู่บ้านลินจะเอาเอาลำมันบอนหวานบ่ค่อยมีแถวเขตหนาวเดี๋ยวนี้
ลำมันแนวใดบ่เข้าใจ
มันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันเห็นบ่เผือกนะ
โอ้เผือก
เออเผือกที่ว่า
หัวเผือกอะโอ
เออเอาลำมันนะ
้ มาเฮ็ดแกงได้
มันก็เป็นแบบออมบอนแล้วเขาจะเอิ้นบอนคือกันลำ
มันบ่คันบ่
บ่
มันแซ่บคือกันบ่
แซ่บแบบแบบแม่ข้อยมักเอาลำเผือกลำเผือกอันหนึ่งที่แบบว่าต้มคราวเดียวก็เปื่อยบ่ต้องนึ่งบ่ต้องหยังเลย
โอ้โอ้
มันสิบ่คันมันหวาน
โอ้ความรู้ใหม่เดะนี่เนาะ
บัดนี้บอนหวานหั้นแถวเขตข้อยมันบ่ค่อยมีเดะแต่เขาเริ่มเอาไปปลูกแล้ว
อืม โอ้เอาไปแกงได้บัดนี้
คันคันบอนคันหั้นแถวแคมห้วยหั้นหลาย
เออๆ
แต่ว่าเขาจะบ่กินเขาจะเอาไปต้มให้หมู
โอ้ๆแล้วเรามาแกงได้
จักบางก็บ่บ่เห็นไผกินเดะเขาว่ามันคัน
เหรอโอ้เอาเบิ่งพี่พดบวบๆๆเลยนะคักๆแซ่บๆนะนี่
สุกแล้วว่าลิ้นเห็นว่าเห็นว่า
ใส่แล้วเด้
คือสิได้แล้ว
ใส่แล้วไหวบ่
เอ้ยไม่เออ
นี่เอาเอาหยังไก่
หลังจากนั้น
สูตรลับนี่
มันบ่กลัวล่ะเขาบ่เฮ็ดตัว
ตู่ก็ไปเด็ด
นี่
ผักบัวใบปลูกเองเด้เนาะ
นี่แหละเขาแบบแล้วรับมันอยู่ห่านน่ะเด้ไม่กิน
เออเขาว่าสิลกมาให้เจ้าก็ลืม
โอ้นี่ใส่นี่สุดท้ายแล้วนี่เนาะ สุดท้ายนี่ใส่นี่เอา
หอมๆพี่น้องมาเด้อ มากินออมบอนนำกันเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง LinEmily Channel ขอบใจผู้ที่เขามาเบิ่งเด้อฝากเป็นกำลังใจเด้อทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
มอดซะลิ้น
โอ้นี่แซ่บๆว่าติแบบนี้ติเอา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
โอ้ยอีกสองนาทีพอดีนะโอ้ย